พอติดแล้วติดติด ติด
ลงว่ะ
เออ ติดพี่ติด เดินหน้าได้ไหม โอเคโอเค ยาวเลยค่ะยาวยาวไปเลยยาวไปเลยเออ โอเค ถอยยาวถอยยาว ตรงนี้มันจมเพราะว่าเออมันมีน้ำ หักเลยค่ะ
สั่งเลย
โอเคหักยาวหักยาวหักยาวโอเคตรงตรง
อ่ะลงมาลงมา อ่ะ
อ่าโอเค น่าจะได้แล้วแหละ ตรงนี้มันเพิ่งเอาเอานี่มาใส่ไง ตรงนี้เพิ่งเอาหญ้ามาใส่ตรงนี้ปกติมัน <laughs> หนักกว่านี้อีกนะ ฮะ Teddy ดูดิ Teddy ดูดิ เฮ้ย แค่รถเบรกแกก็หัวใจเต้นตึ้งๆเนาะอีเท็ดเนาะเออรถเบรกปุ๊บหัวใจเต้นซะจน
ก่อนที่ถ้าเดินหน้าเข้าก็ถูกไหมล่ะ
อะไรนะ
เขาบอกวางนี่ไม่ถูกข้างใจ ก็เดินหน้าเข้ามันจะไม่ถูกแล้วล่ะ
เออ อ่า Teddy ดู ดูพี่เขา ดูอย่างเดียวห้ามกระโดดห้ามกระโดดรถเต้น เอาแผ่นนั้นรองก็ได้ค่ะ นะ
จะลองไซส์ใหญ่
อ่าไซส์ใหญ่เลย
ลองไว้ตั้งไง
เออ มันจะไม่ลื่นเนาะพี่เนาะ
ไม่อะ น่าจะพอเลย
อืม ได้ไหมน่ะมัน สองเมตรสี่เหรอ อืม พออยู่มั้ง
นะ เอามาดิ เอาดิ เอาดิ
ใหญ่กันละ
เอา
Teddy กลัวอะไรอะลูก
เอานอนดีๆนอนดีๆไม่นอนครับนอนดีๆ
Teddy กลัวอะไรครับไม่กลัวหรอกคนเก่งไม่กลัวหรอกทีเมื่อกี้กระโดดโลดเต้นซะจนฮะ อันนี้แผ่นใหญ่
หรือยังมีไม้รองมาเงี้ย
โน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  Teddy ไม่กัดไม่กัดลูก
งั้นเราพิงไปทั้งไม้เลยป่ะ
ยกพิงธรรมดาดิ
พิงไปทั้งไม้
เฮ้ยเดี๋ยวมัน
ก็ได้มั้ง เออนั่นแหละหนูช่วยไหมหนูช่วยตรงกลางไหม
ไม่ต้องครับไม่เป็นไร เออเอง
โอเค โอเค
อ่ะยกเข้าไป
แรม no no Teddy หนักนะลูกอย่าไปใกล้พี่เขาพี่เขาระแวงแกมากเลยนะเท็ด
โกหมาเลย
ก็ใช่พี่ก็สายตาพี่เขาระแวงมาก
มีหมา ไม่ไม่ต้องเอาเข้าไปทั้งแผ่นเลย
เออเออนอนเออไม่นอนค่ะตะแคงใส่เข้าไปเลย เออนั่นแหละ
โอเค
นี่
จับไว้นะพอ
เออเอียงเอียงนิดนึงแล้วก็
พอพอพอ จับไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งพลิกนะอย่าเพิ่งพลิกนะ ถ่ายรูปก่อนที่ดูนะครับ
จ้ะ มามาหนูถ่ายอยู่ นะ สมบูรณ์ใช่ไหม
ครับผม
มาลูกมา
เอ๊ะกัดทำไมอ่ะ
no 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 Teddy no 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 ลูก no อย่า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 ลูกอย่า
เดี๋ยวก็ไม่มีที่พิง
เออเผลอไม่ได้เลยเนี่ยเอาทุกอย่างอะชีวิตน่ะ
เอาอันนี้พิงแล้วนะพิงไป อ๋อ เห็นไหม อย่าพิงได้ละ โอเค
พอดีเลยเนาะ
เดี๋ยว เอียงออกอีกหน่อยไหม
อืม
อ่าโอเค
เออเออเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันนั่น
อ่า
อืม
หนักอยู่
หนักจริงนะยังคิดว่าสองคนจะไหวเปล่าเหอะ
มันมีไม้รองเลยครับ
ใช่ไหมอ๋ออืม
ถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าไม่มีไม้รองมันยกไม่ได้ครับ
อืม อันนี้มันจะซับซับน้ำหนักได้ดีเนาะ
ถ้ายกหน้าหลังจะแตกเลยครับ ถ้ายกสอง
อ๋อเหรอ
ยกข้างไม่ก่อตั้ง
แต่ยกท่าตั้งได้ใช่ยกให้ยกท่าตั้งอย่างเงี้ยไปครับ
ยกขาตั้ง
เนี่ยถ้ามันตั้งอย่างเงี้ยครับ
อ่า
มันไม่แตก
อ๋อ
แต่ถ้านอนปุ๊บเดี๋ยวมันถ้าไม่มีไม้รองเงี้ยปุ๊บมันจะหักมันจะแอ่นกลาง
อ๋อ
จะหักได้
คือถ้ายกก็ต้องสามไหม
ใช่ครับถ้ายก
ต้องพยุงตรงกลางคนนึงเนาะ
แต่ถ้ายกไปทางนี้เนี่ยจับทางนี้ยกได้ยกไปได้
เออ อ๋ออ่าหัวท้ายแล้วก็เข้าไปท่านอนเนี่ยเนาะ
ครับ
โอเค
ครับ
เดี๋ยวต้องบอกช่างเขาไหมหรือว่าช่างเขารู้อยู่แล้วมั้ง
น่าจะรู้เป็นไงครับ
เทสดี โอ้ย อะไรนะ ไม่ได้อะไรก็ได้อะไรสักอย่างเอากัดไปเถอะเดี๋ยวให้พ่อแกมาบ่นแกเองเถอะ
อันนี้เดี๋ยวยกวางข้างเลนเลยนะ จะได้มีของรอง
เออยกวางทั้งเลดก็ได้พี่ แต่อันนี้มันโดนน้ำได้อยู่แล้วเนาะ
ได้อยู่ครับ
อืม
วางข้างเลนมันจะได้มีของไอ้มีพาเลทรองไว้ด้วย
อืม เละเป๊ะหน่อยนะพี่ <laughs> แต่ Teddy ดูเนี่ยดูดูดูพี่เขาจะยกนะเนี่ย Teddy จะตื่นเต้นมากเลยนะเนี่ยฮะ อ่ะดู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 ดิเนี่ยพี่ก็จะยกให้ดูนะลูกดูดูดู เฮ้ย ดิ Teddy กลัว Teddy กลัวเหรอ <laughs> นอนเฝ้า ฮะนอนเฝ้าเหรอ ฮะ
ยาว
ไม่เอากูอ่ะ เป็นอย่างเงี้ยเป็น
พี่นั้นสีดำไหม สีดำเนาะ โอเค เดี๋ยวหนูเอาเข้าไปไว้ข้างในก็ได้ค่ะไม่เป็นไร อ๋อค่ะถ่ายรูปก่อนโอเคได้ได้ได้ ส่งงานใช่ไหมอืม no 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 Teddy Teddy ครับตื่นเต้นแล้วกัดไปทั่วเลยลูกฮะ ตื่นเต้นให้ดูนอนดูเฉยๆลูกนอนดูเฉยๆนะคนเก่งนะ นอนดูนะครับ อ่ะดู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 เนี่ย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 อ่ะ อ่ะหนูเช็คของเร็วเช็คของกับพี่เขาน่ะน่ะน่ะเห็นไหมน่ะอุ้ยอุ้ย
แตกหรือจะเอากระเบื้องแตก
นะนะโนโนนะโนโนนะไม่กัดของป๊าป๊านะลูกนะ
ได้ป่ะ
เนี่ย Teddy ดูดิ Teddy ดูนุ่นนุ่นนุ่นโอ้ Teddy ดู นุ่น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 โอ้ ดูแล้วดูแล้วดูแล้วดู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  ตื่นเต้นแกไม่อยากดูเหรอฮะเนี่ยดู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 นี่นี่ โอ้เท่จังเลย
แพงวะเนี่ย
Teddy กลัวเราหัวใจเต้นตึกๆเลย <laughs> ไอ้ขี้กลัว ฮะหัวใจเต้นตึกๆเลยอะกลัวทำไมลูก ฮะ Teddy กลัวอะไรอ่ะ ฮะ
ใช่ตะชาน ไปปะ
ฮะ
ไปตะชานปะ
เขาชื่อลุงน้อยค่ะ
อ๋อ หน้าเหมือนตะชานเลย
ขอพี่รู้จักคนแถวนี้เหรอ พี่อยู่ที่นี่เหรอ
ฮะ
พี่อยู่แถวนี้เหรอ
ไม่ครับ
อ๋อ โอ้ฝนตกพอดีเลย ฮะ ฝนตกพอดีเลย Teddy
เกมไม่ตก ดึงอีกดึงอีก เออ ไม่ต้องไกลมากจิ๊บไปก็ไม่เห็น
อ่า ไอ้ไอ้ยก สบายเลย
ไปเช็คของเสร็จเอาตีมาเลย
ป่ะไปดูป่ะ ดูได้เลยใช่ไหมพี่
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวพาเช็คของอีกทีครับ
อ๋อ
ดูได้เลยเดี๋ยวผมพาเช็คของอีกที
โอ้ยล้มแล้วค่ะ ล้มแล้วพี่ล้มแล้ว ล้มแล้ว
ลมแรง
ลมแรงมากนะ เดี๋ยวหนูเอาเข้าไปไว้ข้างในเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปก่อนก็ได้
แป๊บนึงครับ ผิวอ่ะ โดนลม เอออย่างนี้ก็ต้องอย่างนั้นนะเอาไว้อย่างนั้นก่อน แปะหัวแขนสูงเลย
Teddy no นะ เอ มาถึงปุ๊บแกก็กัดเลยนะ <laughs> Teddy ตลกอ่ะ ฮะ กลัวก็กลัวอยากดูก็อยากดูอะไรเนี่ยฮะ ฮะโอ้ย หัวใจเต้นแรงมากอ่ะ ฮะ หัวใจเต้นแรงมาก <laughs> Teddy กลัวเหรอครับ ฮะ กลัวก็อยู่เฉยๆลูก no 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 นะ no นะ no นะ no นะ เออ